สวัสดีครับต่อไปเราจะมาวัดค่า modulus ของยังนะครับของเส้นลวดทองแดงนะครับนั้นเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะครับเริ่มต้นด้วยจากเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวดทองแดงที่เราใช้นะครับ ต่อไปนะครับนี่เป็นถุงน้ำหนักที่เราใช้นะครับดังนั้นเราจะใช้ถุงน้ำหนักนะครับในการวัดครั้งนี้สี่ถุงนะครับในการวัด ต่อไปนะครับเราจะมาวัดความยาวของ เส้นลวดทองแดงที่เราใช้นะครับ เป็นความยาวเริ่มต้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมีตัวสเกลนะครับในการดูความยาวที่เปลี่ยนไปนะครับอันนี้เป็นสเกลนะครับที่ยังไม่ได้ใส่มวลถ่วงน้ำหนักนะครับ ต่อไปเป็นการใส่มวลถ่วงน้ำหนักถุงที่หนึ่งนะครับ ถุงที่สองนะครับ ถุงที่สามนะครับ ถุงที่สี่นะครับ ถุงที่ห้านะครับ ถุงที่หกนะครับ และถุงที่เจ็ดนะครับ ซึ่งปกติเราจะทำการทดลองทั้งหมดสามครั้งไปหาค่าเฉลี่ยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับเราจะเปลี่ยนจากเส้นลวดทองแดงเป็นเส้นของสายกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ